สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
หมวยค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
ใน EP นี้ พวกเราจะมาทำขนมหวานกันครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะบอกว่าเราจะพาไปทำอะไรนั้น ตีมีคาถาพารวยให้พวกเราค่ะ
ใช่ครับ คาถาพารวยนี่เหมาะกับการใช้กับช่วงโควิดมากเลยนะครับ ทุกๆเช้านะครับ ก่อนจะออกไปไหนก็ตาม ให้ก้าวขาขวานำและให้เงยหน้ามองฟ้า แล้วพูดดังๆว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสิไม่ยากใช่ไหมครับ มันไม่ยากเดี๋ยวเรามาลองทำกัน
ใครอยากเป็นเศรษฐ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ี ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ซึ่งคาถาพารวยวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำช็อกโกแลตลาวากันค่ะ ซึ่งจะทำยังไงนั้นไปดูกันเลย
เดี๋ยวงั้นเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยไป
ไปค่ะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนของตัวเค้กกันก่อนเลย เดี๋ยวเราเอาช็อกโกแลตกับเนยไปละลายไมโครเวฟก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปละลายในไมโครเวฟด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ อย่าให้ไฟแรงเกินไปไม่งั้นช็อกโกแลตเราจะไหม้นะคะ เสียวเสียว ไฟอ่อน
การขึ้นไมโครเวฟของหมวยมัน ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเอาพายามาคน พอละลายดีแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่นะคะ โอ้ยแข็งแล้วอ่ะ ไข่แข็งอ่ะ ไข่แข็งอ่ะ ไข่ใส่นม แล้วก็น้ำตาล สุดท้ายคือวานิลาค่ะ อันนี้เราใช้เป็นวานิลาฝัก นี่หน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้วานิลาที่เป็นน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ใส่ลงไปเลย คนให้พอเข้ากันแค่นั้นก็พอค่ะ พอเข้ากันดีแล้วประมาณนี้ ไม่ต้องให้น้ำตาลละลายมากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่แป้ง แล้วก็ผงโกโก้ สุดท้ายเป็น เบกกิ้งโซดา นิดหน่อยลงไป ไม่หมด คนเลย อุ๊ย
ครับเดี๋ยวเรามาตีส่วนของตัวเมอแรงนะครับ ขั้นแรกเลย ไข่ขาว นี่นะครับ ตีให้พอขึ้นฟองพอนะครับไม่ต้องให้ขึ้นฟูมากประมาณนี้นะครับ ก็ใส่น้ำตาล ลงไปหมดเลย แล้วก็ตามด้วย cream of tartar โอเคครับมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมว่าเป็นยอดอ่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเป็นอย่างนี้งอ <laughs> แต่ตั้งยอดได้แต่ว่ามันจะงอไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ
เราได้ตัวเมอแรงมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา ตะล่อมกับตัว ช็อกโกแลตนี่เลย มาแบบนี้ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่อยๆ ได้แล้ว เข้ากันดีแล้ว มานี้ โอเค พอเราตะล่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราทาเนยแล้วก็รอง baking paper เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะประมาณปอนด์หนึ่ง เทเลย เราเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรา ขอเขานิดนึง เราเอาไปอบที่ไฟ 150 ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าเค้กเราอ่ะจะสุก โอเค ไป โอเคค่ะ ระหว่างที่เรารอเค้กสุกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ตีทำข้าวให้กินก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยก็ถึงเวลาอาหารเย็นของเราแล้ว <laughs> เราหิว ไปดูกันว่าตีจะทำอะไรให้เรากินกันค่ะ ทำอะไรให้เรากินข้าววันนี้
ผัดคะน้ากุ้งจ้า
โอ้ไปแล้ว ดึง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 
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เค้กก็เย็นแล้วนะครับผม
นี่เค้กของเราเย็นแล้วเรียบร้อ่ย
ใช
แล้วเดี๋ยวเรามา
ทำขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับผม
ทำ ตัว หน้าของมันกัน เริ่มที่
อะไร
เธอเอาช็อกโกแลตไปละลาย โอเค แล้วเดี๋ยวเรา มาตีวิปครีมกัน วิปครีมนะ เทใส่ bowl เลยค่ะ ตีเลย โอเค หลังจากที่เราตีวิปครีมขึ้นแล้วนะ นี่ แล้วก็ช็อกโกแลตเราก็ละลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราผสมกันเลย แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลย ให้เข้ากัน คนดิ คนให้เข้ากัน นะคะ เข้มเลยอะ
ได้ไหม
ช็อกแบบจุกๆ โอเค พอเราคนเข้ากันดีเดี๋ยวเราเอาไปราดบนเค้กได้เลย เราเอาอันนี้ออกกันนะ เดี๋ยวเราตัด ให้เป็นรูตรงกลาง ประมาณนี้ เราเอาหน้ามันราดเลยค่ะทุกคน
ดูแบบ
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มมากเลย
สุดท้ายคือเราโรยผงโกโก้ค่ะทุกคน โรยแบบจุกๆ โรยแบบไม่อั้น ตะลิง
แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับอัมมโช
เสร็จแล้ว จริง
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมว่า
น้ำลายพี่
ไส้เขาเนี่ยทะลักออกมาเลย
ชิมกัน
มา เรามาชิมกัน
เป็นไง
ไหน ไหนป้อนคำใหญ่ๆ
เนาะ
อะไร โชว์หน้าหน่อยใช่ไหม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
หน้าฉันก็อร่อยนะ
ดูคนมุมมา
อร่อยยันจมูกเลยอะ